เอาละครับ มาดูกิจกรรมรอบนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะก็หลักๆก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ก่อนไปดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่งทิปเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเค ไปครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto เอ เอฟ เค ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับ ไม่ต้องชาร์จแบต แล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อม ก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท เอ เอฟ เค ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่ สองร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะครับ รวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับ จัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
เอาละครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสรุป patch note ให้ฟังว่าสัปดาห์นี้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างนะครับอ่านะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยกิจกรรมนี้มานะครับ อีกรอบหนึ่งโอเคนะครับ ให้ดูเกินๆก่อนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู patch note รวมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็เรื่องแรกเลยนะครับ มีกิจกรรมเข้ามาเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเนาะแล้วก็ต่อมานะครับ ปรับนะครับเลเวลของ monster ใน World Dungeon นะครับปรับปรุงคิดว่าน่าจะตัดมอนเวลต่ำสุดออกไปนะฮะ อ่าหนึ่งเลเวลแล้วก็เพิ่มมอนเลเวลสูงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลนะครับ อ่า เนาะ แล้วก็รอบนี้นะครับ อันที่สามก็คือมีการ re season หอคอยนะครับ สามารถลงได้ใหม่ แล้วก็รีแต้มทิ้งด้วยนะ เป็นไปได้นะครับ วันนี้วันจันทร์ก่อนอัปเดตนะ ลงซ้ำเลย ห้า ครั้งนะครับ เพื่อเอาแต้มไปแลกของเนาะนะครับ แล้วเดี๋ยวพออัปเดตเนี่ย re season ใหม่มันจะรีอ่ามาให้อีก ห้า ครั้งเนาะ เหมือนเหมือนใหม่เลยนะครับ อันนี้คือตามประสบการณ์ของซีซั่นที่ผ่านๆมานะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้ได้แค่วันนี้วันเดียวก่อนอัปเดตเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็คือมีการปรับปรุงนะครับ อุปกรณ์ Night Crows ซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าอะไรนะครับ แต่มีการเดาๆกันมาใน live stream แล้วก็ก็คิดว่าอาจจะใช่ ก็คือของเกาหลีเนี่ย ตัวประดับอีกานะครับ บวกหกสามารถเอาไปแลกเป็นตัวใบรถได้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ อ่ะ ใบสีไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเอาอันนี้เข้ามาหรือเปล่านะครับ เพราะปัจจุบันนะครับตัวใบรถใบกันแตกเนี่ย <laughs> เออ โคตรแพงเลยฮะ นะครับ ก็เนี่ยนะครับ สิบใบ แปดถึงเก้าพัน บาทเลยครับ ก็อาจจะเอานั้นเข้ามาหรือเปล่านะฮะ แต่มันดูเหมือนเป็นการหักหลังของผู้เล่นหรือเปล่า <laughs> ก็เอ่อมีอะไรก็ด่า จี เอ็ม นะฮะ นะครับ อย่าด่าผม <laughs> นะครับ แต่เอามาก็ดีนะครับ ผมรู้สึกว่าใบการแตกมันแพงไปหน่อยเนาะ แต่ rate มันก็จะต่ำกว่านะครับ rate การการติดอะต่ำกว่าเนาะ อันนี้คือภาพรวมนะครับ ก็ปิดตอน หกโมงเปิด แปดโมงยี่สิบ นะฮะ โอเค ต่อมาเรื่องของกิจกรรมนะฮะ ก็ อันนี้กิวยังอยู่นะ โอเค กิจกรรมขอพูดถึงเรื่องของกิจกรรมกุญแจที่เปิดกล่องในหน้าเกาหลีให้ดูก่อนเลยแล้วกัน นะฮะ ก็อันนี้จะกลับมานะครับ แล้วก็ ของรางวัลหรือว่ากุญแจก็จะแจกในพวก quest mission ต่างๆ รวมถึง เช็คอินรายวันเราก็ได้ตัวกุญแจด้วยนะครับ แล้วก็ของรางวัลที่ได้ในรอบนี้นะฮะ ก็ถือว่าเกลืออยู่ เกลือกว่ารอบที่แล้ว <laughs> นะฮะ ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ อย่างหน้าแรกเองเนี่ยกว่าจะเคลียร์หมดนะครับ ก็ประมาณ สองร้อย กว่า กุญแจนะฮะ แล้วมันแจกประมาณร้อยกว่าเองนะครับ อาจจะต้องซื้อแพ็คเพิ่มถ้าใครจะเอานะฮะ รอบนี้ของที่แจกก็เป็นพวกกาชานะครับ artifact บวกห้าเนาะ อันนี้คือที่แบบใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็หน้าสอง ถ้าเคลียร์หน้าแรกปุ๊บเนี่ย จะมาได้หน้าสองนะครับ ก็รอบนี้เป็นแจกเป็นเจิดจ้าหลอมรวม เจิดจ้า นะครับ กาชาอีกแล้ว แล้วก็ธาตุระดับ epic ธาตุม่วง นะฮะ แล้วก็อีกาบวกห้า อันนี้คือที่แจ่มๆ แล้วก็ใบข้ามใบลดเนาะ นะฮะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ นะฮะ ของรอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พูดกันตรงๆนะครับ โอเค อันนี้คือกิจกรรมตัวกุญแจเปิดกล่องสมบัตินะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ในกิจกรรม mission รอบนี้นะครับ เป็นเน้นเป็นเรื่องของกิจกรรมธาตุนะนะครับ สุ่มธาตุนะครับ ผสมธาตุเนาะ แล้วก็กิจกรรมทั่วไปนะครับ แจกกุญแจนะฮะ แจกกุญแจ ฟาร์มมอนนะครับ ลง raid boss นะครับ ตีบวกอุปกรณ์ ห้าสิบ ครั้งได้กุญแจนะครับ ลงหอคอยนะครับ ห้าสิบ ครั้งได้กุญแจนะครับ ไปเล่นในกิจกรรมกล่องนะครับ อันนี้สกัดธาตุผสมธาตุนะครับ ได้กุญแจ ทำไมแจกเป็นกุญแจ ไม่แจกเป็นธาตุระดับแบบสูงๆอ่ะ <laughs> อันนี้เจิดจ้านะครับหลอมรวม นะเจิดจ้าหลอมรวมนี่รู้สึกม่วงถึงทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็แปรธาตุ อันนี้อาจจะต้องโฟกัสนิดนึงนะครับ ก็คือเอ่อกิจกรรมแปรแปรธาตุเนาะ ก็คือไอตัวหิน หินตัวเนี้ยนะครับ สุ่ม ธาตุตรงนี้ใหม่ร้อยครั้งนะฮะเนี่ยใช้ ใช้ตัวเม็ดเนี่ยร้อยอันนะครับ อ่า ก็ร้อยครั้ง แล้วก็ นะครับ จบกิจกรรม ก็ถ้าหากรวมกับอันนี้ อันนี้ได้มา สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสาม อัน เขาแจก ยี่สิบสาม อันเนาะ ก็ลองดูกันได้นะครับ เออ ก็หาไว้ประมาณสัก แปดสิบ อันนะครับ จบกิจกรรมได้เนาะ นะครับ แล้วก็สกัดธาตุทั่วไปนะครับ ประมาณนี้กิจกรรมนะฮะ ก็สรุปแล้ว อ่า ถ้าหลักๆเลยนะฮะ หลักๆเลยก็มี ปรับเลเวลมอนเวอร์ดันนะครับอ่าตัดไปเลเวลหนึ่งลองดูลองดูจุดฟาร์มดีๆนะครับแล้วก็รีซีซั่นหอคอยนะครับลงซ้ำห้ารอบในวันจันทร์ให้หมดแล้วก็เอาแต้มไปแลกให้หมดนะครับแต้มมันจะรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าอีกานะครับปรับอะไรมานะครับประมาณนี้สำหรับสรุปกิจกรรมนะครับก็ทั้งหมดยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง seed เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับประมาณนี้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน ตอนหลังอัปเดตนะครับบ๊ายบายครับ